สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะนี่ก็ บ่าวกี มาส่งสการเด้อพี่น้อง ลาวเราว่าเอิ้นส่งสการเนาะ สบายดีนะ
สวัสดี
<laughs> มากับหมู่เนาะ บ่าวกีมากับหมู่มาส่งสการอ้ายอ้ายฮักของบ่าวกีนี่ล่ะ
ลาวเขาว่าส่งสการ แต่ว่าไทยเขาว่าส่งสการ
<laughs> ไทยเขาเจ้าเอิ้นอิหยังวะ
เอิ้นไป
แบบ ส่งงานศพน่ะ
ไปซับ
จูดงานศพน่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าทางฝั่งบ่าวกีเอิ้นว่าส่งสการเนาะมื้อนี้ก็เลาเป็นอ้ายฮักของบ่าวกีเองเนาะที่เลาป่วยญ้อนมะเร็งพี่น้อง เลาเป็นมะเร็งเนาะ อายุยังน้อยอยู่อายุเราก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีพี่น้องเอ้ยเลา เสียชีวิตเนาะญ้อนพยาธิตัวเอง นี่ผู้คนก็กำลังทยอยมางานของเราเราบ่ได้ถ่ายเอาอยู่เรือนเนาะเพราะว่า มันชนบทแหน่ บ่าวกีก็ต้องช่วยเวียกช่วยงานเขาเจ้าแหน่เด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมีแต่มาฮอดปราสาทเราจั่งได้มาถ่ายเอาก็มาเบิ่งนำกันเนาะพิธีประเพณีของชาวลาวเราที่แตกแตกต่างกันกับบ้าน ทางเขาเจ้าหรือบ่เนาะ ก็ พามาเบิ่งเนาะ เราก็ย่างลงไปเนาะ พู้นล่ะทางลุ่มพู้น ศพก็ฮอดพอดีเนาะ ปราสาทพี่น้อง พวมมาฮอดพอดี
กองไปตั้งแล้วยังนะ
คนหลายอีหลีเนาะ
สาวตัวมันยังยับไปอีกหน่อยนะสาวยับไปทางข้างหน้า
พิธีส่งสการงานศพ
เอายับยับไปอีกเลย เออเอาเขาจะจับเสือจับแพร่กันไปนำก็ได้เนาะตรง เอ่อแฮนไปนำกันก็ได้เด้อ
ถึงสถานที่เนาะ นี่ก็เป็นศาลา ที่เขาเจ้าไว้ศพเนาะยามแบบว่าคนตายโหงพี่น้อง รถล้มรถตำเนาะเขาเจ้าจะเอามาปราสาทเขาเจ้าจะบ่ให้เข้าบ้านเนาะทางบ้านเรา บ่ว่าก็เข้าวัด มีแต่เข้าวัดอย่างเดียวบ่ให้เข้าเรือน คนหลาย มีการแจกสิ่งแจกซองแจกของอยู่เนาะเขาเอิ้นว่าเป็นการขายน้ำพี่น้อง เนาะจะมี คนแบบว่าสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะขายน้ำหั้นล่ะ <laughs> แจกของไว้เนาะอยู่ ปราสาทนี่ก็มี ตาดมีอิหยังแหน่ มีการขายน้ำเนาะ มาฮอดปราสาทแล้วเนาะแต่ว่าบ่ทันฮอดจุดที่เขาเจ้าจะเอาศพลงเนาะ เราต้องได้ย่างลงไปต่อพี่น้องจากขี่รถมาฮอด นั่นเนาะทางเข้าปราสาทแล้วก็ย่างลงไปลุ่มต่ออีก
นี่จะอ่า ไปเฮ็ดตอหม้อมัน หมุนน้อยเดียว คนข้างเขาเดียว ดูเขาเดียว นี่ตะไวว่าอะไร
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มาฮอดแล้วทุกท่าน ก็
ส่งไว้เบิ่งนี่พี่ส่งไว้ฟัง
เฮาฮักฮักปืนน้อยเนาะเอิ้นว่าฮักปืนน้อย พี่น้อง เพื่อไปหยังล่ะเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> กำลัง <laughs> ฮักเอาอยู่กองฟอนนี่ได้บ่ โอ้ นี่ก็กองฟอน <laughs> กองฟอนเต็มพี่น้องเลย ฮอดแล้วเนาะ <laughs> มันจังใหม่ดีอะ ฮักเอาไม้ไปจูด นี่ก็คือประเพณีเนาะของทางฝั่งลาว เขาเจ้าสิเตรียมเอาลงเนาะเอาฟืนเอาหยังมาแล้ว นี่แหละพี่น้องบ่อนสิจูดเนาะ มีฟืนมีหยังมาพร้อม ฟืนมีแต่โดดใหญ่ๆ ทุกคนกำลังเกี่ยมฟืนเนาะ
พอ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 มาเขาลงไป มามามานี่เคลื่อนย้ายตัวลงมาลงมาเคลื่อนย้ายเอาศพลงมาลง เอาลงลงมา เสียงแล้วนะ เสียงแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
ก็มีการเสี่ยงไข่นำเนาะพี่น้อง ไข่ไข่เนาะ เราต้องเสี่ยงเบิ่งก่อนว่าถ้าไข่แตกบ่อนไหนก็แสดงว่าเพิ่นอยากอยู่บ่อนนั้นเนาะผู้เสียชีวิตอยากอยู่บ่อนนั้น ก็เป็นประเพณีเด้อพี่น้องแล้วแต่ความเชื่อเนาะมันเป็นประเพณีมาแต่ แต่ปู่แต่ย่าพู้นน่ะ ต้องมีการเสี่ยงไข่เนาะ
หมอนหมอน เอาจอมลงเอาจอมลงก่อนเออ
อ่ะกำลังเอาลง เขาเจ้าพวมสิเอาศพลงเนาะ
ມັນສູງໂພດເບື້ອງນີ້ ເຮີ້ຍ ເອົາພິກມັນລົງບໍ່ໄດ້ບໍ່
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ
ພິກເກົ່າໂພດ ໄມ້ມັນຈະຕາ ລົງມາ ລົງ
ພວມຍໍລົງມາເນາະ ເບິ່ງກັນ
ເອີ ເຂົ້າໄປ ເອີ ບໍ່ມີຢາຫ້ອງບໍ່
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ຫ້ອງກໍໄດ້ ມັນເດ້ນສອງເສັ້ນ
ໂອເຄ ເອົາຫ້ອງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄືຫຍັງແທ້ ໃຫ້ມັນທ່ຽງຕິ ເອີ ຍັງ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 ມັນຖື ເອີ ໃຫ້ມັນຂີ້ໄດ້ເດ້ຕົວະ
ແດດແລ້ວເນາະ ເອົາສົບລົງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແດດແຮງຫຼາຍ.
ເອີ ເອົາ ເຂົ້າໃນເດີ ຮອດຄົວເດີ ຂໍນິມົນເຂົ້າຖ່າຍຮູບເນາະ ໝ່ອມຕົວຜູ້ບວດຈິງ ແລ້ວກໍແມ່ຂາວຜູ້ບວດຈິງເຮົາເນາະ ເຂົ້າຖ່າຍຮູບໄປເປັນທີ່ລະ
ລົມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ
ເຮົາເປັນພະຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບ່າວຊາຍມາຫຍັງ <laughs> ມາຊ່ອຍງານ.
ເອີ ເອົາ ຜູ້ໃຫຍ່ອັນນັ້ນ ເອີ ເອົາ ຜູ້ໃຫຍ່ຫັ້ນຢູ່ຂ້າງຫຼັງເດີ ຜູ້ນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ຕ່ຳໆ ຢູ່ທາງຂ້າງໜ້າເນາະ.
ບ່າວຊາຍກໍມາຊ່ອຍງານເຂົາງານນີ້.
ໂອ້ໂຫ ຫັ້ນແມ່ນໃຫ້ເອົາຍົກຂຶ້ນໃສ່ພຽງເອິກເນາະ. ເອີ
ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງບ່າວຊາຍ
ໃສ່ພຽງເອິກ ອ່າ ໃສ່ແຕ່ແມ່ຂາວກ່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເຂົ້າ
ໂຈເບີ ຍິ້ມແດ່ເດີ ຍິ້ມແດ່ເດີ ຍິ້ມແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນີ້ກໍແມ່ນເປັນຍາດຂອງອ້າຍເນາະ ທີ່ລາວເສຍ.
ເອີ ເອົາແລ້ວລະບໍ່ ບັດນີ້ຄືວ່າເຈົ້າຮ່ວມອີກທ່າໜຶ່ງບໍ່ ເອົາແມ່ຂາວເຂົ້າມາຮ່ວມ ແລ້ວກໍເອົາເປັນທ່າຮ່ວມອີກຕົວໜຶ່ງເນາະ. ເອົາຈັ່ງຊັ້ນກໍເອົາ ນິມົນແມ່ຂາວເຮົາເຂົ້າມາຢູ່ທີ່ທາງຂ້າງໜ້າມອບຕົວເດີບັດນີ້ເດີ. ເອີ ຄືວ່າຊິຖ່າຍແບບ
ລາວກໍຍັງຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຢາກຖ່າຍກໍກະກຽມເດີ.
ຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍປ່ວຍພະຍາດຂອງລາວ. ເອົາເນາະທຸກທ່ານ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄດ້ວາງຟືນວາງຫຍັງແລ້ວ ກໍ ກໍຊິມີການທຳພິທີເນາະ
ແມ່ຂາວນ້ຳຢາ
ໂດຍການທີ່ໃຫ້ຍາປູຄູບານີ້ແຫຼະ ສວດມົນກ່ອນເນາະ ກ່ອນຈະ ອ່າ ເອີ້ນຫຍັງດີ ກ່ອນຈະຈູດນັ້ນນະ ໃຫ້ຄູບາທຳພິທີເນາະ.
ເອົາໃຫ້ເກັບ ໂອ້ຍ ແມ່ຂາວເກັບກໍໄດ້ ດຽວກໍໄດ້
ຈັບ ທຳພິທີຄາວໜຶ່ງເນາະ.
ແລ້ວ
อยู่เทิงบ่ติ ฮะ คือว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีก่อนเนาะทุกท่าน เอาเนาะตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีแล้วเรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็เป็นการ เคิงหนวด เพิ่นเคิงหนวดจะใส่อันนั้นพลุจูด ปล่อยไม่ได้เนาะพี่น้อง พากันจูดพลุ เสร็จสิ้นพิธีพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ บานเงินเนาะ บานเขาอิหยังก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่ฮู้สิเอิ้น ก็มีการบานเขาเก็บเงินพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเนาะ ในการส่งสการพิธีส่งสการ ของลาวเนาะ ทางนั้นก็จูดพลุเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกท่าน มีความคิดแนวใดก็แลกแลกเปลี่ยนกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอขอบใจเนาะ บ๊ายบาย